มาที่สนามศุภชลาศัยสนามกีฬาแห่งชาติครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันที่ fever ที่สุดของวงการฟุตบอลลูกหนังขาสั้นครับดูบรรยากาศสนามครับสนามแตกครับ นี่แค่รอบชิงอันดับสามครับ โอ้โหคนต้องบอกว่ามากัน มืดฟ้ามัวดินมาเพื่อปรากฏการณ์นี้โดยเฉพาะครับ เกมกำลังจะเริ่มครับอัสสัมชัญศรีราชาครับจากชลบุรีครับพบกับหัวหินวิทยาคมจากประจวบคีรีขันธ์ครับรายชื่อนี่ครับโค้ชครับ มาสเตอร์เบนซ์ครับนเรศสมงามครับ ของอัสสัมชัญศรีราชาครับส่วนโค้ชของทางหัวหินวิทยาคมครับอับดุลคูลิบาลีครับ จากไอวอรี่โค้ชครับโค้ชต่างชาติคนแรกที่พาทีมเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ครับ นี่ครับกองเชียร์หัวหินลิสบอนครับ หลายชื่อผู้เล่นครับทางอัสสัมชัญศรีราชาครับมีพัชรพจน์วุฒิวงศ์เป็นผู้รักษาประตูครับกนพจน์อินทสิงห์ทันวิสิตตามันปุญญพัฒน์ทองใสศิลภพแป้นนางรองธีรพัฒน์ปรือทองและปฏิพัฒน์จันหอมครับส่วนทางหัวหินวิทยาคมครับผู้รักษาประตูเป็นแก่นทองวิโรจน์ประสิทธิ์ครับมีนิพัฒน์ชาวนาณัฐวุฒิทองชั้นอาจารวิทย์บุญเพชรดาวิดสงสำเภาจิรวัฒน์กลิ่นแก้วแล้วก็นาราวิทย์ท่ามสุนีครับ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Let's go!
เริ่มการแข่งขันครับหัวหินวิทยาคมเคลียร์ก่อนแล้วยิงเลยครับจากจิรพัฒน์กลิ่นแก้วครับ ใครจะได้อันดับสามครับแล้วเปิดยาวมาจังหวะนี้ครับแหมมีผู้เล่นล้มไปครับแต่ผู้ตัดสินยังไม่ได้ว่าอะไรครับบังบอลไว้ได้ครับทางจิรพัฒน์จิรพัฒน์พยายามจะเลี้ยงฝ่าแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจิรพัฒน์กลิ่นแก้วครับสามสิบเก้าวินาทีเท่านั้นหัวหินวิทยาคมขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับโอ้โห หลังจากนัดที่แล้วครับเขาติดโทษแบนครับนัดนี้กลับมาเขายิงได้เลยครับ จิรพัฒน์กลิ่นแก้วครับประตูที่ห้าในทัวร์นาเมนต์นี้ครับโอ้โหต้องบอกสุดๆครับยิงเสียบมุมพัชรพลก็หมดสิทธิ์เซฟครับ มาที่ทางศิลภพครับมาทางขวาทางธันวิสิทธิ์ ธันวิสิทธิ์คืนมาศิลภพเอาแล้วโดนตัดได้ครับไปแล้วครับจิรพัฒน์เลี้ยงจี้มาสองต่อสองแล้วยิงโอ้โหต้องเซฟได้ด้วยขาครับพัชรพลครับ แล้วแต่โอ้โหจังหวะนี้โดนกระแทกนิดนึงผู้ตัดสินยังไม่ว่าอะไรแล้ว สุดท้ายครับผู้ตัดสินให้ฟาวล์กับทางอัสสัมชัญศรีราชาครับ บอลยังแย่งกันอยู่จังหวะนี้หัวหินถึงก่อนครับอาจารย์วิทย์แล้วยิงยังเข้ามือผู้รักษาประตูพัชรพลครับ
ก็ไม่พลาดครับพัชรพลรับอยู่มือแต่ว่าออกบอลไม่ดีครับเสียบอลให้ทางด้านหัวหินวิทยาคมอีกครั้งหนึ่งครับแต่ว่ายืนแน่นไปหมดครับผู้เล่นของอัสสัมชัญศรีราชา พยายามจะพาบอลขึ้นมาเอ้าโล่งเฉยๆเลยครับวีที่ว่างแบบนี้โอ้โหยังเซฟได้ตามมาซับได้หรือเปล่าครับตามมาคว้าไว้ได้ครับพัชรพลครับอยู่ดีๆก็ยืนอยู่คนเดียวครับโอ้โห
แล้วเก็บได้ครับ มองผู้เล่นด้านในแล้วจังหวะนี้ห้าสิบห้าสิบครับได้เปรียบครับทางซ้ายหลุดแล้วดาวิดยิงโอ้โห ออกข้ามไปนิดเดียวครับพยายามจะยิงเสาแรกครับดาวิดทรงสำเภา
สนามสุดเต็มแล้วและจังหวะที่ขึ้นมาครับทางด้านดาวิดดาวิดจ่ายต่อมายกเข้ากลางมาจับบอลลงแล้วใส่ลูกนี้รับไว้ได้ครับพัชรพลครับ
โอ้โหต้องบอกว่าทำมากันดีครับ สองหมื่นที่นั่งครับ เต็มเรียบร้อยแล้วดูจังหวะนี้ครับหัวหินหลุดไปแล้วล็อกตรงนี้ยิงเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ครับจิรพัฒน์กินแก้วคนดีคนเดิมครับ
เอาละครับหนีออกไปสองประตูครับทางด้านหัวหินวิทยาคมครับบนเพื่อนเลยครับพัชรพลครับดูจังหวะนี้ครับจ่ายเข้ามาทะลุทะลวงแล้วล็อกหลบทีหนึ่งก่อนที่จะยิงด้วยซ้ายเข้าไปครับ นี่ครับพวกเขาคือแข้งกระดูกเหล็กครับจากประจวบคีรีขันธ์ครับตอนนี้ยิงหนีออกไปอีกแล้วครับ
เป็นประตูที่หกครับของทางดูครับจะเจาะยังไงครับแล้วธีรพัฒน์จ่ายจังหวะนี้มาที่ทางรัตนวัฒน์กดด้วยขวาติดบล็อกแล้วมาทางธันวิสิทธิ์ธันวิสิทธิ์หาเพื่อนอยู่ยังไม่ได้ โอ้ต้องคืนหลังมาครับมาที่ศิลภพครับ มาหลังสุดแล้วกดด้วยขวาจังหวะนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อสองครับลูกยิงไกลของทางอัสสัมชัญศรีราชาตีไข่แตกสำเร็จครับ
ยิงเจาะเข้าไปไม่ได้ก็ต้องลองไกลดูบ้างครับและนี่ครับแก่นทองสุดจะรับได้ครับนี่ครับกลางสนามเลยมานิดนึงเท่านั้นเองครับแล้วก็หายเลยครับ โอ้ลูกยิงลูกนี้ครับ ตีไข่แตกได้สำเร็จครับหนึ่งประตูต่อสองจากคณพลอินทสิงห์ครับ
โอ้โหยิงลูกไฟขนาดนี้ครับ
คืนกลับมาให้ทางด้านจิรพัฒน์ชกบอลไปได้และเสียบอลให้อัสสัมชัญศรีราชายกมาจังหวะนี้ทางด้านธีรพัฒน์ปูทองล็อกเข้าขวาไปซ้ายทีแล้วใส่ลูกนี้เรียบร้อยครับสองประตูต่อสองครับ
โอ้โหจากจังหวะโต้กลับครับ ธีรพัฒน์ปือทองครับ กดด้วยซ้ายครับเสียบเสาสองเข้าประตูครับให้อัสสัมชัญศรีราชาตีเสมอสำเร็จครับดูจังหวะนี้ครับทางธีรพัฒน์เสียบอลครับแล้วโต้กลับครับ ทางธีรพัฒน์ล็อกเข้าขวาแล้วล็อกเข้าซ้ายแล้วกดครับเข้าเสาสองไปเลยครับ อื ดูครับ ผู้เล่นดีกรีครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดและ ยู ยี่สิบสามครับและหมดเวลาครึ่งแรกครับ อัสสัมชัญศรีราชาเสมอกับหัวหินวิทยาคมสองประตูต่อสองครับ
ในนัดที่แล้วนะครับ ยัดเข้ามาหน้ากรอบครับธีรพัฒน์ปือทองเข้าซ้ายแล้วซัดลูกนี้เซฟไม่ได้ครับมาทางด้านผู้รักษาประตูครับแก่นทอง โอ้
ดูครับจังหวะนี้ครับธีรพัฒน์ครับล็อกเข้าซ้ายแล้วพยายามยิงให้เสียบมุมครับ
ประตูที่เข้ามาในสนามศุภชลาศัยแล้วนะครับต้องขอประทานอภัยในความไม่สะดวกตรงนี้ด้วยนะครับต้องแจ้งคุณผู้ชมทุกท่านด้วยจริงๆนะครับมันแน่นมากๆจริงๆแล้วเจ๊งลูกเข้าไปแล้ว
โอ้โหในที่สุดครับอัสสัมชัญศรีราชาครับ พลิกแซงขึ้นนำสามต่อสองครับจากจังหวะนี้ครับ โอ้โหประสานงานกันครับ จากธีรพัฒน์ครับจ่ายไปที่ ปฏิพัฒน์ครับและปฏิพัฒน์เปิ้ลเร็วครับให้เพื่อนช้าจ่อๆครับ
แล้วเป็นทางด้าน
ชิสนุพงศ์ศิลาสุวรรณครับ
ใช่ครับ โอ้ชิสนุพงศ์ศิลาสุวรรณครับ นี่ นี่ครับคนนี้ครับ หนึ่งสองจังหวะเดียวครับเพรสสูงของหัวหินกับโดนก็กลับมาแล้วครับธีรพัฒน์ปลือทองเลี้ยงกินตัวก็มาเข้าขวาแล้วล็อกเข้าซ้ายแล้วไม่ยิงครับจ่ายมาที่ปฏิพัฒน์จันหอมแล้วไม่ถึงทางด้านชิสนุพงศ์ครับโอ้สกัดออกข้างไปได้ครับ
อืมจังหวะแก่นทองครับออกมาเซฟครับ
มาที่ธนพจน์ ธนพจน์ออกไปทางขวาครับชิสนุพงศ์มาแล้วซัดเข้าให้ลูกนี้แล้วหายเลยครับสองประตูติดๆครับจากชิสนุพงศ์ศิลาสุวรรณครับให้ทางด้านอัสสัมชัญศรีราชาขึ้นนำไปสี่ประตูต่อสองครับ
โอ้โหกองเชียร์หัวหินวิทยาคมไม่อยากเชื่อครับ นำสองต่อศูนย์ครับแต่โดนสี่ประตูลวดครับ
กดสี่ เม็ดรวดเลยครับ
โอ้ แล้วมาอีกแล้วครับปฏิพัฒน์ครับจ่ายมาให้ทางชิสนุพงศ์ชิสนุพงศ์เลี้ยงหาจังหวะอยู่แล้วคือมาปฏิพัฒน์ลูกนี้เรียบร้อยครับห้าประตูต่อสองครับปฏิพัฒน์จันหอมครับ
สุดๆไปเลยครับสุดๆไปเลยครับแบบนี้ครับสะใจนี่ครับกองเชียร์สะใจครับมาแบบโอ้มาแบบไม่หยุดเลยครับทางนั้นอัสสัมชัญศรีราชามาแบบว่าคลื่นทะเลพายุเข้าเลยครับที่ศรีราชาครับ โอ้เอาครับตกกลับมาอีกครั้งนึงก็โอหินครับเสียงเชียร์ขึ้นมาทาง
อืม
ขวาแล้วยิงลูกนี้ยังติดผู้รักษาประตูเซ ไปได้ครับผู้ชมซ้ำอีกทีข้ามคานออกไปก็ไม่ได้ประตูที่สามครับหัวหิน
จังหวะยิงด้วยซ้ายของทางและพิพัฒน์วัฒนาจำนงครับโดนปฏิเสธด้วยพัชรพลวุฒิวงศ์ครับด้วยขาครับ
ต้องขออภัยในความไม่สะดวกจริงๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เราเห็นใจนะครับคุณผู้ชมที่อ้าวแล้วจังหวะนี้ ปิดกล่องหรือเปล่าครับไม่ได้ครับเซฟเอาไปได้แก่นทองผู้สับตูของหัวหิน
และ
อ้าว
หมดเวลาการแข่งขันครับอัสสัมชัญศรีราชาครับเอาชนะหัวหินวิทยาคมไปห้าประตูต่อสองครับอัสสัมชัญศรีราชาได้อันดับสามครับ
ผู้เล่นยอดเยี่ยมทรงคุณค่าของเกมนี้ครับ ของโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาหมายเลขสิบสี่ครับปฏิพัฒน์จันหอมครับรับเสื้อ Man of the Match นะครับจากคุณวิโรจน์บุญสิริรุ่งเรืองนะครับ รับเสื้อไปนะครับ พร้อมกับตำแหน่งอันดับ ที่สามของปีนี้ครับแล้วก็ลูกฟุตบอลจากโวลเช่นกันครับรับไปด้วย